สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสามนิดๆ ก็เป็นวันหยุดครับไม่ได้ไปทำงาน ก็รู้สึก หิวข้าวครับก็ อยากจะหาอะไรทานหน่อยแต่วันนี้อยากทานเป็นประเภท บุฟเฟ่ต์ญี่ปุ่นครับวันนี้อยากกิน SALMON มาก เดี๋ยวนี้เราจะพาไปร้านอาหารญี่ปุ่นที่ ชลบุรีนะครับ เดี๋ยวจะเป็นร้านไหน ไปติดตามกันดูครับ ช่วงบ่ายวันอาทิตย์แบบนี้นะครับ ก็ ไม่ได้ไปทำงาน เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ ก็ อยากจะหา อาหารญี่ปุ่น รับประทานนะครับ อยากกินเป็น SALMON อยากกินแบบ ให้จุใจกินแบบเอียนกันไปเลยฮะ ก็ เน้นไปที่ร้านบุฟเฟ่ครับ วันนี้ไม่เน้นไปที่ซูชินะฮะจะเน้นเป็น SALMON ล้วนๆเลย จริงๆก็นัดกับ เดอะแก๊งเอาไว้นะครับว่า จะไปกันวันนี้แหละนะครับ ปกติวันหยุดก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนครับ อยู่แต่บ้าน วันนี้มีเพื่อนชวนด้วย แล้วก็ อากาศมันร้อนครับที่บ้าน ออกไปหาห้องแอร์เย็นๆ แล้วก็ได้ คุยกับเพื่อนๆก็ น่าจะช่วยให้ดีขึ้นครับ ก็ร้านจะอยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับ ถนนพระยาสัจจา อยู่ในซอย ข้างธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แต่ยังไม่บอกว่าเป็นร้านอะไร ป่านนี้เพื่อนๆก็น่าจะไปถึงที่ร้านกันแล้วครับ เริ่มมีโทรกิ้งก้างโทรตามแล้ว แต่ไม่เป็นไรฮะ สำหรับการรอ ว่าที่ยูทูบเบอร์ชื่อดัง <laughs> ต้องรอกันได้ครับ และที่สำคัญนะครับ วันนี้มาแบบไม่ต้องจ่ายตังค์ครับ มี เพื่อนผู้ใจดีนะครับ อุปการะให้ในเมนูมื้อนี้ ดูสิครับ ทั้งอาหารดีๆและของฟรีที่รออยู่ตรงหน้า ก็ยังมาสายอีกนะครับ แต่ก็อย่างว่านะครับ เอาละครับ จะกลับรถตรงนี้ไปก็ ใกล้จะถึงจุดที่เรานัดหมายแล้ว หิวแล้วหิวแล้ว วันนี้รถค่อนข้างเยอะครับ วันอาทิตย์ ปกติวันธรรมดารถไม่ค่อยเยอะครับ เอาละซอยนี้แหละ ใกล้จะถึงแล้ว รอก่อนนะครับ The Gang นี่นะฮะข้างซอยธนาคารไทยพาณิชย์ ตรงไปก็จะเป็น สะพานชายทะเลนะครับ ที่ยาวที่สุดในประเทศไทย แล้วก็น่าจะเป็นสะพานที่มีความสวยงามที่สุดด้วย เอาละครับ ซ้ายมือ เป็นที่ที่เรานัดกับเพื่อนๆไว้นะครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่น ครับ มีชื่อว่า OSHINEI ครับ เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์บุฟเฟ่ครับ ก็จะเป็นแบบ สั่ง ในเมนูมาทานนะครับ แล้วก็ มีแบบ ชาบู ให้เลือกด้วย นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู ภายในร้านกันดีกว่าครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ถึงแล้วนะครับร้านอาหารญี่ปุ่น OSHINEI มาถึงเพื่อนก็จัดหนักรอไว้ให้แล้วครับ อันนี้เป็นเมนู SALMON 50 คำครับ ว้าวมากๆครับ เนื้อแดงสด ปีกไก่ครับ ซูชิ ดูเลยครับ น่าทานน่าทานมาก อันนี้จะเป็นสเต็กฮะ อันนี้จะเป็นกุ้ง สำหรับชาบู วันนี้เราสั่งชาบูมาด้วยนะครับ ก็จะเป็นเนื้อ นะครับ มีเนื้อให้เลือก 4 อย่างนะครับ ในส่วนที่ชอบก็จะเป็นสเต็กหั่นเต๋านะครับ อันนี้ก็สั่ง SALMON แยกมาอีกนะครับ อย่างที่บอกครับวันนี้มา กิน SALMON ให้สะใจเลยครับ น้ำเดือดๆของหม้อชาบู สาหร่ายนะครับ ก็คือที่นี่จะมีเมนูให้เลือก หลายอย่างนะครับ เป็นอาหารสั่งเข้ามาก็เป็นจานมานะครับ ก็สามารถที่จะขอ เครื่องเคียงได้ตลอดนะครับ น้ำดื่มก็เป็นแบบ refill นะครับ ลองดูเนื้อ SALMON ครับ เต็มคำ จุใจมากๆครับ ว่าแล้วก็ ไม่รอช้าฮะ มับเขาให้ก่อนเลยครับ หิวมากๆเลยครับ วันนี้มากัน 5 คน กินหลายคนก็ดีครับ จะได้ สนุกสนานนะครับ เพิ่มอรรถรส เพิ่มการกินได้ เยอะขึ้นนะครับ สั่งแล้วก็สั่ง ในปริมาณที่พอเพียงนะครับ เพราะถ้าสั่งมาเยอะจนเรากินไม่หมดเนี่ยก็ จะมีค่าปรับนะครับ ก็ต้องเห็นใจทาง ร้านด้วยนะครับ ก็กินในปริมาณที่ พอเหมาะ เนื้อ SALMON ค่อนข้างสดนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ กับ ราคาประมาณ 700 นิดๆนะครับ ก็คือ เราเลือกประเภท 500 กว่าบาทนะครับ แล้วก็มีบวกๆเนาะ นะครับ โดยส่วนตัวแล้วก็ชอบนะครับ โต๊ะมีให้บริการ หลายตัวนะครับ แล้วก็ พนักงานนะครับก็ ต้อนรับตั้งแต่ ทางเข้าประตูนะครับ แล้วก็ ระหว่างที่นั่งรับประทานเนี่ยก็ จะคอยดูแลอยู่ใกล้ชิดตลอดทุกโต๊ะนะครับ ไม่ว่าจะมีการทำของตกนะครับ ก็จะมีการขอโทษลูกค้านะครับ นะฮะไม่ให้ลูกค้ารู้สึกตกใจนะครับ ก็ บริการรวดเร็วนะครับ หลังจากที่ กดจากเมนูในโทรศัพท์นะครับ แล้วก็ บรรยากาศด้านนอกก็ที่จอดรถ ก็มีให้เยอะพอสมควรนะครับ เพียงพอต่อการจอดรถ นะครับ อาหารก็สดนะครับ ทุกอย่างถือว่า โอเคนะครับ ในระดับ ราคา 700 กว่าบาท อันนี้ก็คือบวกๆมาแล้วนะครับ มีน้ำ refill ด้วย ก็ชื่นชอบครับ แนะนำให้ มาทานครับ ได้ของสดๆนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกของ คนที่อยู่ชลบุรีนะครับ จบจากตรงนี้ไปก็ มีสะพานเลียบชายทะเลนะครับ มี ร้านอาหารบนชายทะเลให้ไปต่อได้อีกนะครับ ระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตท่านผู้ชมนะครับ ไปจัดการ เจ้า SALMON ที่อยู่ข้างหน้า นะครับ กินให้ รู้สึกเอียนกันไปเลยฮะ เอาละครับ ตอนนี้ก็เริ่ม เอียนกับ SALMON แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวต้องมาตัดของ อื่นๆหน่อยนะครับ เดี๋ยว ลองไปกินชาบูดูบ้างนะครับ จริงๆแหมมี SALMON กับวาซาบิแบบนี้เนี่ยขาด น้ำเก๊กฮวยเย็นๆนะครับ น่าจะไปด้วยกันได้ดี นะฮะแต่ยังไม่ถึงเวลาครับยังหัววันอยู่ ในส่วนของชาบูนะครับ เนื้อก็ นุ่มนะครับ สไลด์มาสวยงาม กินง่ายๆนะครับ เนื้อก็มีให้เลือก 4 ชนิดนะครับแต่จำไม่ได้ว่ามีส่วนไหนของเนื้อบ้างนะครับ ก็ยัง วนเวียนอยู่กับ SALMON ไปด้วยนะครับ สลับกับชาบูไปด้วย นะครับ มับเข้าให้อีกคำนะครับ อร่อยมากมาย สเต็กเต๋าครับ สเต็กเนื้อเต๋า น้ำชาบูร้อนๆนะครับ สำหรับ มื้อนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณเพื่อนผู้ใจดีด้วยนะครับ ของฟรีนะครับ แถมได้ของคุณภาพดีด้วย ก็แนะนำนะครับ หัวละ 700 นะครับ อิ่มมีความสุขกลับบ้านแน่นอนครับ กับร้านอาหาร OSHINEI ถนนพญาสัจจานะครับ ซอย ข้างธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ สำหรับ ใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็แนะนำให้มาลองครับ ที่จอดรถกว้างขวางครับ โต๊ะ มีให้บริการมากมาย นะครับ พนักงาน น่ารักนะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสดีให้บริการเร็ว ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับ ออกมานอกร้านนะครับ นอกร้านก็จะประดับไปด้วย ต้นไม้ นะครับทำให้ นึกถึงบรรยากาศ ร้านอาหาร <coughs> ญี่ปุ่น นะครับ มีความสวยงาม มีความน่ารักมากๆนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ ภายนอกร้านนะครับ เดี๋ยว EP หน้านะครับ มีร้านอาหาร ที่น่าสนใจนะครับ ก็จะ มารีวิวให้ท่านผู้ชม รับชมนะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ยูทูบเบอร์หน้าใหม่ด้วยนะครับ อิ่มแล้วครับ กลับบ้านได้ ฟินสุดๆกับ SALMON น่าจะประมาณ 60 คำได้ครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ การรับประทานอาหาร บุฟเฟ่ สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ กับร้านอาหาร OSHINEI นะครับ ก็อยู่ที่ หัวละ 596 บวกนะครับ รวมแล้วก็ 700 กว่าบาท นิดหน่อยนะครับ ก็ได้ SALMON สดๆ มากินแบบ ฟินมากครับ ก็เอียน SALMON กันไปอีกนานเลย ตอนนี้ถึงกับขนาดว่าทำอะไรไม่ได้นะฮะต้องขับรถ ย่อยก่อนแล้วครับ อิ่มจริงๆ คราวหน้าถ้ามีร้านไหน แนะนำนะครับน่าติดตามก็เดี๋ยวจะมา รีวิว ให้ เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับก็ยังไงรบกวน กดติดตามนะครับกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ